สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดประเด็นกันด้วยตัวเลขที่ต้องบอกว่าใหญ่มากๆนะครับ
ค่ะ เห็นตัวเลขแล้วตาโตเลยนะคะ
ครับ เม็ดเงินลงทุนนี้สูงถึง 3-5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
อือหือ
คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 150,000 ถึง 175,000 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ค่ะกำลังจะเข้ามาในโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของไทยแล้วนี่เอง
ใช่ครับ และที่น่าสนใจมาก ๆ คือมันไม่ใช่แค่ Data Center ทั่วไป
ไม่ใช่แบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกัน
ครับ แต่มันคือ Giga Data Center รูปแบบใหม่เลย
ใช่ค่ะ ที่ออกแบบมาพิเศษเลยนะ คือเพื่อรองรับงานประมวลผลหนักๆ อย่าง AI โดยเฉพาะเลย
แล้วผู้เล่นที่เข้ามานี่ก็ไม่ใช่เล็ก ๆ เลยนะครับ
ระดับโลกเลยค่ะ
ครับ GIP หรือ Global Infrastructure Partner กลุ่มทุนโครงสร้างพื้นฐานรายใหญ่ ที่ตอนนี้ก็อยู่ภายใต้ BlackRock อีกที
ซึ่ง BlackRock นี่ก็ยักษ์ใหญ่ด้านจัดการสินทรัพย์มาก
ครับ แล้วก็มาจับมือกับพันธมิตรในไทย คือเครือ CP แล้วก็ True IDC
ๆ การที่ GIP เข้ามานี่น่าสนใจนะคะ ปกติเขาลงทุนอะไรใหญ่ ๆ แบบสนามบิน ท่าเรือ พลังงานอะไรแบบนี้
ใช่ครับ พอเขาเลือกลงทุน Gig Data Center ในไทยนี่ มันเหมือนส่งสัญญาณบางอย่าง
ค่ะ มันบอกว่าเขามองสิ่งนี้เป็นเหมือนเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักจริง
ไม่ใช่แค่การลงทุนเทคโนโลยีธรรมดาธรรมดา
ๆ ใช่ค่ะสำหรับเศรษฐกิจดิจิทัลยุคใหม่เลย
เหมือนการสร้างทางด่วนดิจิทัลเส้นใหญ่ให้ประเทศเลยก็ว่าได้
ภาพนั้นเลยค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับความสนใจเยอะนะครับ ขนาดที่ว่าผู้บริหารระดับสูงของ GIP กับ CP นี่ได้เข้าพบนายกคุณแพทองธารโดยตรงเลย
อือหือ แสดงว่าโครงการนี้สำคัญมาก ๆ จริง
ครับ เพื่อหารือแผนนี้เป้าหมายก็ชัดเจนมาก คือต้องการผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางดิจิทัล และก็ AI ของอาเซียน
ๆ ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาลองมาสำรวจเรื่องนี้กันให้ลึกขึ้นอีกนิดนะคะ
ครับ โดยข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้ง Techsauce Bangkok Post The Standard แล้วก็มีรายงานดีๆ จากกรุงศรีรีเสิร์ชด้วย
ค่ะ เริ่มจากความเข้าใจพื้นฐานก่อนไหมคะ หลายท่านอาจจะคุ้นกับ Data Center อยู่แล้ว
ครับ ที่เปรียบเหมือนสมองหรือหัวใจของโลกดิจิทัล
ค่ะ เป็นที่รวมเซิร์ฟเวอร์ ระบบเก็บข้อมูล เครือข่าย มีระบบไฟ ระบบความเย็นอะไรพวกนี้
ใช่ครับ แต่พอเป็น Big Data Center สำหรับ AI ที่เรากำลังพูดถึงนี่มันต่างออกไปเยอะไหมครับ
อืม ต่างเยอะค่ะ ทั้งเรื่องขนาดเลยกำลังการประมวลผลนี่คือคนละเรื่อง แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ ที่ต้องจับตาคือพลังงานที่ใช้ค่ะ
ประเด็นเรื่องพลังงานนี่น่าสนใจมาก เพราะมันก็เป็นความท้าทายใหญ่เหมือนกัน แล้วทำไมเขาถึงเลือกไทยล่ะครับ
อืม ก็น่าคิดนะคะ
คือตอนนี้เรามี Data Center อยู่ประมาณ 42 แห่งใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่อยู่กทม ปริมณฑล
ค่ะ ตามข้อมูลกรุงศรีรีเสิร์ชนะคะ ตลาดก็โตต่อเนื่องดีประมาณ 7-8%ต่อปีในช่วง 3 ปีข้างหน้า
ครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับภาพรวมอาเซียนที่กำลังบูม แต่การลงทุนระดับกิกเนี่ย มันต้องมีอะไรดึงดูดเป็นพิเศษแน่
ประเทศไทยเรามีข้อได้เปรียบเชิงกลยุทธ์หลายอย่างนะคะ เรื่องทำเลที่ตั้งนี่เราอยู่ใจกลางอาเซียนอยู่แล้ว อันนี้เป็นจุดแข็งเดิม
ๆ ครับ
แต่ที่เสริมเข้ามามาก ๆ คือโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเรานี่พัฒนาไปเยอะมาก
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ความเร็วอินเทอร์เน็ตบ้านเรานี่ติดท็อป 10 ของโลกเลยนะคะ
โอ้จริงเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็ 5G ก็ครอบคลุมเกือบทั่วประเทศแล้วเกือบ 90%
อืมอืม
ระบบไฟฟ้าก็ถือว่ามีเสถียรภาพค่อนข้างดี ถ้าเทียบกับหลาย ๆ ประเทศในภูมิภาคนี้
อันนี้สำคัญมากสำหรับ Data Center เลยนะครับ เรื่องไฟเนี่ย
สำคัญที่สุดเลยค่ะ บวกกับพฤติกรรมคนเราด้วย
ที่ใช้อินเทอร์เน็ตใช้ดิจิตอลกันเยอะอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ปัจจัยพวกนี้รวม ๆ กันก็น่าจะทำให้ทาง GIP กับ BlackRock เขามองเห็นโอกาสที่ชัดเจนในไทย
และอาจจะมีเรื่องต้นทุนด้วยไหมครับ เมื่อเทียบกับศูนย์กลางเดิมอย่างสิงคโปร์
ก็น่าจะมีส่วนค่ะ เรื่องต้นทุนการดำเนินงานต่างๆ อาจจะแข่งขันได้ดีกว่าทำให้ไทยกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจขึ้นมาสำหรับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลยุค AI แบบนี้
พอเห็นภาพเลยครับ การที่กลุ่มทุนอย่าง GIP ที่โปรไฟล์เขาคือลงทุนระยะยาว ในโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ ๆ จริง
ค่ะ ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี
ๆ ครับ แล้วมาพร้อม BlackRock อีก มันยิ่งตอกย้ำว่านี่น่าจะเป็น game changer จริง ๆ ไม่ใช่แค่การขยาย Data Center ตามปกติ
ถูกต้องเลยค่ะ มันมีความหมายมากกว่าแค่เรื่องเทคโนโลยีเยอะเลย
เหมือนเป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลแห่งอนาคตเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็คาดหวังว่าจะสร้างผลกระทบเชิงบวกในวงกว้าง การที่เขาร่วมมือกับ CP Group แล้วก็ True IDC เนี่ย
อืม เป็นการผนึกกำลังที่ดีนะครับ
ค่ะ ทั้งเรื่องเงินทุน ความเชี่ยวชาญระดับโลก แล้วก็ความเข้าใจตลาดในประเทศ เพื่อสร้าง Giga Data Center ที่เน้น AI Big Data Cloud Services โดยเฉพาะเลย
และผลลัพธ์ที่เราคาดหวังได้จริง ๆ จากการลงทุนมหาศาลครั้งนี้ นอกจากเป้าหมายใหญ่เรื่องการเป็นศูนย์กลาง AI อาเซียนแล้ว มีอะไรอีกบ้างครับ
ผลกระทบน่าจะมีหลายระลอกนะคะ ระลอกแรกเลยก็คือมันจะยกระดับโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของไทยให้แบบว่าทัดเทียมมาตรฐานโลกได้เลย
ทันทีเลย
ค่ะ ซึ่งพอเรามีของดีระดับโลกแบบนี้มันก็จะกลายเป็นเหมือนแม่เหล็ก
ดึงดูดบริษัทเทคอื่น ๆ เข้ามาอีก
ใช่ค่ะ ดึงดูดการลงทุนอื่น ๆ ตามมาสร้าง ecosystem ที่แข็งแกร่งขึ้นไปอีก
ซึ่งก็จะนำไปสู่เรื่องการจ้างงานที่มีคุณภาพสูงขึ้นด้วยหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะ โดยเฉพาะสายงานที่ต้องการทักษะสูง ๆ พวกวิศวกรรม คอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีขั้นสูงต่าง
ที่ตลาดกำลังต้องการเลย
ๆ ค่ะ แล้วในระยะยาวมันก็จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันโดยรวมของประเทศ
อาจจะต่อยอดไปถึงเรื่องอื่นได้อีก
ค่ะ อาจจะเป็นศูนย์กลางด้านวิจัย พัฒนา หรือสร้างนวัตกรรมเกี่ยวกับ AI ไปเลยก็ได้ ซึ่งตอนนี้สัญญาณสนับสนุนจากภาครัฐก็ดูเหมือนจะ ค่อนข้างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ฟังดูเป็นภาพอนาคตที่สดใสมากๆเลยครับ แต่การสร้างทางด่วนดิจิตอลขนาดใหญ่ยักษ์ที่เน้น AI เป็นหลักเนี่ย มันต้องมีความท้าทายรออยู่แน่ๆ
แน่นอนค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องที่หลาย ๆ รายงานพูดถึงกันเยอะมาก ทั้งกรุงศรีรีเสิร์ชหรือ JLL ก็เคยพูดคือเรื่องพลังงาน
อันนี้คือความท้าทายอันดับหนึ่งเลยค่ะ ต้องบอกว่า Data Center ปกติเนี่ยก็ใช้พลังงานเยอะอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
แต่ Giga Data Center ที่ออกแบบมาสำหรับ AI โดยเฉพาะเนี่ย มันต้องการพลังงานในระดับที่เรียกว่าสูงกว่ามาก ๆ อย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ
สูงกว่ามาก ๆ นี่ขนาดไหนครับ พอจะนึกภาพออกไหม
คือมันใช้พลังงานต่อตารางฟุตสูงกว่า Data Center แบบเดิมหลายเท่าตัวเลยค่ะ เพราะชิป AI มันกินไฟมหาศาล
โอ้โห แค่คิดถึงสเกลการใช้พลังงานก็น่ากังวลแล้วนะครับ
ค่ะ ดังนั้นการจัดหาพลังงานให้เพียงพอ ให้มีเสถียรภาพ แล้วก็เรื่องความยั่งยืนด้วยนะคะ จะทำยังไงให้เป็นพลังงานสะอาด อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่มาก ๆ ที่ต้องแก้ไปพร้อม ๆ กันเลย
นอกเหนือกับเรื่องพลังงานแล้วมีความท้าทายด้านอื่นอีกไหมครับสำหรับโครงการระดับนี้
อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องบุคลากรค่ะ
คนทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราต้องการคนที่มีทักษะเฉพาะทางจริง ๆ ในการบริหารจัดการ Data Center ที่มันซับซ้อนระดับ Gigascale แบบนี้
อือหือ
แล้วก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้าน AI อีก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการผลิตบุคลากรด้านนี้อาจจะยังไม่ทันความต้องการเท่าไหร่
เป็นเรื่องเร่งด่วนเลยนะครับ การพัฒนาคนให้พร้อมเนี่ย
เร่งด่วนมาก ๆ ค่ะ ทั้งหมดนี้มันต้องการการวางแผนระยะยาวที่รอบคอบมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งจากฝั่งผู้ลงทุนเอง แล้วก็การสนับสนุนเชิงนโยบายจากภาครัฐด้วย
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่การลงทุนสร้างตึกสร้างเซิร์ฟเวอร์จบ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันเป็นการลงทุนที่ต้องขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบตามไปด้วย ทั้งพลังงานการศึกษานโยบายต่าง
ภาพรวมคือแบบนั้นเลยค่ะ มันถึงเป็นการลงทุนครั้งประวัติศาสตร์จริง ๆ ที่มีศักยภาพจะเปลี่ยนโฉมหน้าโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของเรา
ๆ แล้วอาจจะรวมถึงภูมิทัศน์ทางเศรษฐกิจของไทยไปเลยด้วย
ก็เป็นไปได้ค่ะ
เป็นก้าวที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานมาก ๆ นะครับ
ค่ะ ทะเยอทะยานจริง ๆ
แล้วก็น่าติดตามอย่างใกล้ชิดเลยว่า สุดท้ายแล้วมันจะนำพาประเทศไทยไปสู่การเป็นศูนย์กลาง AI ของภูมิภาค ได้สำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้หรือเปล่า
การทุ่มเม็ดเงินระดับแสนล้านบาทแบบนี้ แล้วทิศทางก็ชัดเจนว่ามุ่งไปที่ AI มุ่งไปที่การเป็นฮับของภูมิภาค มันก็น่าชวนคิดต่อนะคะ
ครับว่าอะไรครับ
ว่าจากคลื่นการลงทุนลูกใหญ่ขนาดนี้เนี่ยทักษะแบบไหนกันแน่
อืม
หรือว่าอุตสาหกรรมกลุ่มไหน หรือแม้แต่โมเดลธุรกิจรูปแบบไหนในประเทศไทย ที่อาจจะต้องปรับตัวอย่างเร่งด่วนที่สุดเลย
เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้
ค่ะ หรือในทางกลับกันมันจะมีโอกาสใหม่อะไรบ้าง ที่จะแบบว่าเบ่งบานขึ้นมาเพื่อรองรับคลื่นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้ได้บ้าง
โอ้เป็นคำถามทิ้งท้ายที่สำคัญแล้วก็ชวนคิดมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ
ซึ่งคงมีหลายมิติมาก ๆ ที่เราต้องกลับมาสำรวจมาวิเคราะห์กันต่อในการพูดคุยครั้งต่อ ๆ ไปอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ คงต้องติดตามกันยาวๆเลยค่ะเรื่องนี้